ทราบไหมครับ ถ้าจะผสมปุ๋ยสูตร 19 7 8 จะใช้แม่ปุ๋ยจำนวนกี่กิโลกรัม ปุ๋ยสูตรนี้ใช้แม่ปุ๋ยไนโตรเจนจากปุ๋ยยูเรีย สูตร 4600 จำนวน 35.35 กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยฟอสฟอรัสจากปุ๋ยสูตร 18 460 จำนวน 15.22 กิโลกรัม และใช้แม่ปุ๋ยโพแทสเซียมจากปุ๋ยสูตร 0060 จำนวน 13.33 กิโลกรัม ผสมกันแล้วไม่ถึง 100 กิโลกรัม นอกนั้นคือสารตัวเติมหรือฟิลเลอร์นั่นเอง ทราบไหมครับ ถ้าจะผสมปุ๋ยสูตร 19 7 9 จะใช้แม่ปุ๋ยจำนวนกี่กิโลกรัม ปุ๋ยสูตรนี้ใช้แม่ปุ๋ยไนโตรเจนจากปุ๋ยยูเรีย สูตร 4600 จำนวน 35.35 กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยฟอสฟอรัสจากปุ๋ยสูตร 18 460 จำนวน 15.22 กิโลกรัม และใช้แม่ปุ๋ยโพแทสเซียมจากปุ๋ยสูตร 0060 จำนวน 15.00 กิโลกรัม ผสมกันแล้วไม่ถึง 100 กิโลกรัม นอกนั้นคือสารตัวเติมหรือฟิลเลอร์นั่นเอง ทราบไหมครับ ถ้าจะผสมปุ๋ยสูตร 19 7 10 จะใช้แม่ปุ๋ยจำนวนกี่กิโลกรัม ปุ๋ยสูตรนี้จะใช้แม่ปุ๋ยไนโตรเจนจากปุ๋ยยูเรียสูตร 4600 จำนวน 35.35 กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยฟอสฟอรัสจากปุ๋ยสูตร 18 460 จำนวน 15.22 กิโลกรัม และใช้แม่ปุ๋ยโพแทสเซียมจากปุ๋ยสูตร 0060 จำนวน 16.67 กิโลกรัม ผสมกันแล้วไม่ถึง 100 กิโลกรัม นอกนั้นคือสารตัวเติมหรือฟิลเลอร์นั่นเอง ทราบไหมครับ ถ้าจะผสมปุ๋ยสูตร 19 7 11 จะใช้แม่ปุ๋ยจำนวนกี่กิโลกรัม ปุ๋ยสูตรนี้จะใช้แม่ปุ๋ยไนโตรเจนจากปุ๋ยยูเรียจำนวน 35.35 กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยฟอสฟอรัสจากปุ๋ยสูตร 18 460 จำนวน 15.22 กิโลกรัม และใช้แม่ปุ๋ยโพแทสเซียมจากปุ๋ยสูตร 0060 จำนวน 18.33 กิโลกรัม ผสมกันแล้วไม่ถึง 100 กิโล นอกนั้นคือสารตัวเติมหรือฟิลเลอร์นั่นเอง ทราบไหมครับ ถ้าจะผสมปุ๋ยสูตร 19 7 12 จะใช้แม่ปุ๋ยจำนวนกี่กิโลกรัม ปุ๋ยสูตรนี้ใช้แม่ปุ๋ยไนโตรเจนจากปุ๋ยยูเรียสูตร 4600 จำนวน 15.35 กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยฟอสฟอรัสจากปุ๋ยสูตร 18 46 0 จำนวน 15.22 กิโลกรัม และใช้แม่ปุ๋ยโพแทสเซียมจากปุ๋ยสูตร 0060 จำนวน 20 กิโลกรัม ผสมกันแล้วไม่ถึง 100 กิโล นอกนั้นคือสารตัวเติมหรือฟิลเลอร์นั่นเอง